ผมกับเพื่อนเข้าไปสำรวจบ้านไม้เก่าที่ไม่มีคนอยู่มาหลายสิบปี เราพบกล่องไม้เล็กๆวางอยู่ที่กลางห้อง แต่พอเปิดดูในนั้นมีฟันของคนเต็มไปหมดเลยครับ เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณเต็มครับ คุณเต็มเป็นช่างภาพสมัครเล่นที่ชอบออกไปถ่ายเกี่ยวกับสถานที่ร้าง ส่วนเพื่อนสนิทชื่อว่า คุณแต้มครับ ทั้งคู่ชอบเรื่องท้าทาย ไม่กลัวผี มักจะหาสถานที่ใหม่ๆ เพื่อเก็บภาพอัพลงเพจของตัวเอง แล้วในวันนั้นครับ คุณเต็มกับคุณแต้ม ชวนกันไปสำรวจบ้านไม้ครับ2ชั้น หลังหนึ่งที่มันอยู่ท้ายหมู่บ้านเก่า คนแถวนั้นมีข่าวลือกันว่า บ้านนี้สร้างตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่2 เจ้าของตายกันไปหมดแล้ว ไม่มีใครสืบทอด จนปล่อยให้มันทรุดโทรมจนแทบจะพังแหล่ไม่พังแหล่ และไม่มีใครกล้าเข้าไปเลยครับ เพราะลือกันว่า หลังเข้าไปหายตัวกันไปหลายคนแล้ว พวกเราทั้งสองมาถึงกันน่าจะช่วงบ่ายแก่ๆครับ แดดลอดส่องผ่านต้นไม้ใหญ่รอบบ้าน ตัวบ้านไม้สีซีด หลังคาพังและเป็นรู หน้าต่างทุกบานปิดด้วยไม้กระดานครับต่อไขว้ คุณเต็มกับคุณแต้มนะครับ เดินเข้าไปโดยใช้ประตูหลัง เพราะบานประตูหน้ามันปิดสนิทครับ และล่ามด้วยโซ่ ข้างในมีฝุ่นเยอะมากครับ กลิ่นอับ เหม็นกลิ่นไม้ที่มันอบอวล ซึ่งไม่ต่างกับทุกๆบ้านที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยได้ไป พื้นไม้ครับ บางแผ่นมันยวบลงทุกครั้งที่เหยียบ เสียงมันดังตลอดเวลาครับ เหมือนว่าจะสามารถหักได้ทุกเมื่อ ในด้านของเฟอร์นิเจอร์ครับ เก่าแก่กระจัดกระจาย โต๊ะเก้าอี้วางเต็มไปหมดเลยครับ ผุพัง กำแพงมีคราบน้ำรั่วเป็นทางยาว เราทั้งสองคนเลยเดินสำรวจไปเรื่อยๆ แล้วแต้มก็ชี้ไปทางที่บันไดไม้ครับ นั่นมันพาเราขึ้นสู่ห้องใต้หลังคา บันไดมันชันมาก แถมฝุ่นมันยังหนามากอีกด้วย เหมือนไม่มีใครขึ้นไปนานมากๆครับ ไม่ต่ำกว่าเป็นปี คุณเต็มรู้สึกขนลุกแปลกๆครับ หลังจากที่ตามขึ้นไป ห้องใต้หลังคาเพดานมันเตี้ยมาก แสงลอดเข้ามาได้จากช่องแตกของหลังคาบ้านที่มันเป็นรู กลางห้องมีกล่องไม้สี่เหลี่ยมวางไว้อยู่ครับที่พื้น กล่องนั้นมันเก่าและเต็มไปด้วยฝุ่น แต่กลับไม่มีใยแมงมุมปกคลุมเลยครับ เหมือนกับมีคนเพิ่งเอามาวางยังไงอย่างนั้น คุณแต้มครับเดินเข้าไปหยิบพยายามที่จะเปิดฝา แต่กล่องมันปิดแน่นมากๆ คุณเต็มที่เป็นเจ้าของเรื่องครับ ก็เลยเอามีดงัดขึ้นมา เสียงไม้มันแตกเบาๆ พอฝามันเปิดออกมาได้ ได้กลิ่นแบบชัดมากครับ เป็นกลิ่นเน่าคล้ายกับกลิ่นเหล็กครับ ลอยออกมาเลยครับข้างในมันเต็มไปด้วยฟันของมนุษย์ครับหลายสิบซี่เลยบางซี่ยังมีเลือดแห้งๆติดอยู่เลยครับ บางซี่ก็มีรากแบบครบด้วยคุณแต้มกับคุณบอยมองหน้ากันอย่างตกใจมากๆและก่อนที่จะเห็นว่าด้านในสุดของกล่องนั้นเนี่ย มันมีเหมือนกับผ้าขาวพันอะไรอยู่ก็ไม่รู้ครับ คุณแต้มเลยเอื้อมมือไปหยิบมันขึ้นมาแล้วดึงมันออกมาครับนั่นคือกรามล่างของคนทั้งชิ้น มีฟันเรียงอยู่ครบทุกซี่เลยครับคุณเต็มรู้สึกคลื่นไส้โดยทันทีและอยากจะออกไปจากห้องนั้นครับแต่ทันใดนั่นเองพื้นไม้ที่อยู่ข้างใต้เรานะครับเหมือนกับว่ามีคนเดินอยู่รอบๆมันสั่นมันสั่นมันสั่นอย่างนั้นเรื่อยๆครับคุณแต้มเลยหันไฟฉายไปส่องดู แล้วเจอครับ เงาที่กำลังก้มหน้าอยู่ ร่างรู้สึกว่าจะเหมือนผมยาวปิดหน้าใส่ชุดขาวเก่าเปื้อนน้ำครับและค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาไม่มีฟันแม้แต่ซี่เดียวครับ เธออ้าปากเสียงหายใจดังและเดินตรงมาที่เราพร้อมมือซีดๆพยายามเอื้อมที่จะมาคว้ากล่องไม้กล่องนั้น คุณแต้มตกใจครับเลยโยนกล่องลงที่พื้นฟันกระเด็นกระจัดกระจายไปหมดฮะเสียงกระทบไม้มันดังมาก เงานั้นหยุดและก้มเก็บฟันทีละซี่เอาเข้าปากของตัวเองครับแต้มกับผมไม่รอช้าครับ ระหว่างนั้นรีบวิ่งหนีลงบันไดโดยทันทีแต่ระหว่างที่วิ่งอยู่นั้นดันได้ยินเสียงด้วยครับเหมือนคนวิ่งตามมาพวกเราก็รีบกระโจนกันออกมาจากประตูหลังและวิ่งไปจนถึงที่ถนนใหญ่ พอมองย้อนกลับไปครับที่ช่องหน้าต่างมีเงาของผู้หญิงยืนมองอยู่ในมือของเธอถือกล่องไม้ ฝากล่องปิดสนิทอยู่เหมือนเดิม บางบ้านครับมันอาจจะเป็นบ้านร้างที่หลายๆคนอาจจะอยากเข้าไปท้าทาย แต่ไม่แน่หากคุณหนีออกมาไม่ทันครับไม่แน่เรื่องที่ผมพูดให้กับทุกคนฟังในตอนนี้อาจจะไม่มีเรื่องนี้อยู่เลยก็ได้ครับเพราะเจ้าของเรื่องอาจจะหายไปแล้วแต่ก็ยังโชคดีครับที่คุณแต้มกับคุณเต็มสามารถหนีออกมาได้เรื่องมันก็ไม่ได้มีอะไรมากและสิ่งนั้นก็ไม่ได้ตามกลับมาที่บ้านแต่ถ้ามันกลับตามมาแล้วครับ เป็นคุณจะทำยังไง